อันนี้แปลงทดลองพริก ปลูกพริก เพาะใส่ถุงไว้ก่อน ผู้ใดว่าแขนค้านเบิ่งเอา นี่ผลงาน เป็นหน่วยแล้วก็มีเด้ นี่ผักอีตู่ลองเสียบ เอานี่มาเสียบเบิ่งก็เกิดอยู่ ปุ๋ยหมักเฮ็ดเอง นี่ ใบหูเสืองามปานหยัง กินกับลาบ พุ้น เบี้ยบักหุ่งกำลังเกิด ผลงานชิ้นโบแดงแขนเด้นี่ บอนสีก็มีเด้ ฮิตนำเขาอยู่เด้ บอนสีก็ได้นะ มาใส่กระถางก็เป็นอีกแบบเด้ หอมกุ้ง พันเมี่ยง แซ่บปานหยัง เตยก็มี บักพริก เป็นหน่วยแล้วก็มี ดกดีปานหยัง กินสองรุ่นเลยเด้นี่ สองรุ่นแล้วเกิด ลองเอาน้ำหมักมาหดเบิ่ง เป็นดอกเป็นหน่วยขึ้นไวปานหยังเลย หอมเปรย์ งามปานหยังบักหุ่ง ทดลองเอาขี้เถ้าใส่ฮากมันเบิ่ง งาม